สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel May Tarot นะคะ ก็ <laughs> ดูสิมาอยู่อังกฤษนะคะ กินเค้กทุกวันเลย แล้ว หน้ามันกลมขึ้นทุกวันเลยหรือเปล่าคะ <laughs> เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่แบบหน้าจะเรียวมาก จะเล็กๆ ตัวผอมมากเลยนะคะ ไม่ค่อยได้กินอะไร จะแบบ เพราะเราดูดวงอย่างเดียวก็จะ กาแฟอย่างเดียว กาแฟทั้งวัน วันละ 5-6 แก้วนะ อยู่นี่นะคะ ก็กาแฟก็ยังเยอะอยู่ประมาณ 3-4 แก้ว แต่ว่ากินเค้กนะคะ กินเค้กตลอดเลย อย่างเงี้ย มันก็แบบ น้ำหนักขึ้นมาตั้ง 5 โลแล้วอะ <laughs> มันดูจะไปอีกได้อีกนะคะ ก็แบบ นะ บางคนแบบเดี๋ยวไปดูเจอคลิปเก่าตัวเล็กนิดเดียวนะคะ <laughs> ตายละ โอเคค่ะนะ ก็ ขอบคุณสำหรับการกดใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะ มาดูว่าณเวลานี้นะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงบ้างนะคะ ณเวลานี้ค่ะ เขารู้สึกกับคุณยังไงบ้างคะ The Sun เลยนะคะ พลังงานแบบเฉิดฉายออร่าสบายใจมีความสุขมากๆเลยนะคะ เขาก็สบายใจด้วยเพราะเขาหลับอยู่นะคะ หลับอยู่แต่ The Sun นะ ดูสินะ โห มีทั้งดวง อาทิตย์แล้วก็มีทั้งดอกทานตะวันด้วยนะคะ ก็แบบ มีความสุขจังเลยนะ ที่แบบว่า ได้รักคุณได้พบเจอคุณนะคะ คุณเป็นเหมือนดวงอาทิตย์เป็นแสงสว่างของเขาเป็นความสบายใจนะคะให้กับเขาอะไรแบบนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะThe Sun ยังหมายความว่ากำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าหากว่าทะเลาะกันก็กำลังจะคืนดีกันเร็วๆนี้นะคะกำลังหาหนทางที่จะมาคืนดีกับคุณแล้วนะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ยกำลังจะได้คืนดีกันนะคะ แล้วจะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยค่ะ คิดถึงคุณอยู่นะคะ รู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะนะ เขากำลังมองเขากำลังส่องคุณอยู่นะคะ ดูสายตาอ้อนวอนมากๆเลยนะคะ ก็แบบเวลาเห็นคุณนะคะ ก็มีความสุขนะคะ บางคนก็มาเพราะว่าไพ่อะเนี่ยพอได้เห็นคุณนะคะเนี่ยอาจจะเป็นการแบบแอบมาดูเนาะแล้วก็นี่คือความทรงจำต่างๆที่เรามีร่วมกันด้วยนะคะ สิ่งที่เราทำร่วมกันเอาไว้อย่างนี้นะคะ ก็เก็บรายละเอียดไปนะคะ ก็ไปคิดถึงนะ แต่คิดถึงแล้วก็มีความสุขนะคะ แต่สายตาของเขาแบบ ดูอ้อนวอนดูแบบเหมือนโหยหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถวิลหา อารมณ์แบบทำไมฉันโชคดีขนาดนี้นะ ได้อยู่กับคนนี้ได้รู้จักคนนี้ได้เจอคนนี้อะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ สามเหรียญมีแผนการอะไรบางอย่างนะยิบหูยิบตานะคะ ก็แบบ สามเหรียญนะ แล้วก็มีลูกศรชี้ไปนะคะ ก็ไม่เกิน3วันหรือว่า3ชั่วโมงนี้บางคนเนาะ จะมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์คุณนะคะติดต่อหาคุณเซอร์ไพรส์คุณนะคะ มีอะไรบางอย่างมาให้คุณนะคะ รู้สึกยังไงกับคุณคะ สองเหรียญนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าก็วนกลับมานะคะ เป็นการคืนดีอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็2เหรียญเนี่ยก็ยังเป็นตรงนี้เป็นหัวใจเนาะ เป็นหัวใจแล้วก็มีเหรียญข้างล่างอีกนะคะ แล้วก็แบบ จะมีความสนุกเกิดขึ้นนะคะ ก็การวนกลับมาครั้งนี้นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่แบบจะได้ใช้ชีวิตแบบสบายใจมากขึ้นนะ ยิ้มมากขึ้น หัวเราะมากขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าบางคนเพิ่งคุยกันไม่ใช่คนเก่า แต่ว่าเป็นคนปัจจุบันนี่แหละ เป็นคนคุยเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะดำเนินไปแบบมันมีความสุขอะนะ คนคนนี้อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณอยู่ตลอดนะคะ สบายใจได้เลยนะคะ เนี่ยปลอดภัยความสัมพันธ์นี้นะ มันจะมีร้อนมีหนาวบ้างนะคะ แต่มันอบอุ่นมันลงตัวนะคะ เป็นเรื่องปกติของคนเรานะคะ ที่จะมีทั้งทะเลาะทั้งมันเกิดขึ้นนะกับมันเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็ขอบคุณยินดีทุกอย่างเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันทำให้เราได้รู้เนาะว่าอะไรที่เราชอบอะไรที่เราไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะ เราจะได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงมันนะคะไพ่อยากจะบอกว่าเขารู้สึกว่าคุณทำให้เขาสบายใจนะแล้วก็ตรงนี้มันมีความอบอุ่นอยู่ อยากให้คุณรู้สึกกับตัวเองด้วยว่าจงสบายใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่อจากนี้ไปนะ เนี่ยจะทำให้คุณกินอิ่มนอนหลับนะคะ ชอบแอบดูคุณบางคนก็ บางคนอยู่ด้วยกันเนี่ยชอบมองเวลาคุณหลับนะคะ หรือบางคนไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่ามีการนอนหลับมา2ใบละ ตั้งแต่ The Sun แล้วก็ราชินีถือไม้เท้านะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็คือเป็นการที่เหมือนแอบมาดูคุณในวันที่คุณไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ในดูในรูปภาพอะไรของคุณก็ได้นะคะ ก็มีความสุขชอบนะคะ <coughs> The Tower นะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณแบบมันเป็นเรื่องที่ดีนะ The Tower การเซอร์ไพรส์นะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบน พรที่ร้องขอไปกำลังบังเกิดผล เชื่อก่อน เชื่อแล้วมันจะเกิดผลนะคะ ไม่ต้องแบบสับสนนะ ได้ไม่ได้ ได้อย่างเดียวเลยอย่างนี้นะคะ <laughs> จริงจังมากเลยหมอ นี่นะคะ เห็นไหม The Hierophant นะคะ พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ขึ้นมาเลยนะคะ เนี่ยนะ มีหลับตาข้างหนึ่งด้วย ก็เหมือนแบบว่าเรารู้กันนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เหมือนกับว่า รู้กันกับไพ่นี่แหละนะคะ คือเหมือนกับว่าคุณกำลังจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะนะ ถูกเซอร์ไพรส์จากคนที่คุณรัก ถูก ถูกเซอร์ไพรส์จากเนี่ยคนที่คุณเข้ามาถามถึงนะคะ บางคนก็อย่างที่บอกอยู่ดีๆคนเก่าก็ติดต่อมานะคะ หรือว่าบางคนนะคะคุยอยู่นะคะ ก็มีคนใหม่เข้ามาที่แบบเข้ามาและความรักครั้งนี้นะคะ ก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่นมีความสุขเหมือนกับว่าคุณถูกลอตเตอรี่ในทุกวันนะ ได้คนคนนี้มาแล้วก็แบบโชคดี เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีและคุณก็เป็นความโชคดีของเขาเหมือนกันนะคะ ที่เขาได้มาพบเจอคุณนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีความสุขนะคะ พบคนที่ถูกใจนะคะ สวัสดีค่ะ